สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล ในคลิป แบบธรรมดาธรรมดา และ เหรียญธรรมดาธรรมดาที่จะมา ให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน เหรียญที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ก็เป็นเหรียญแบบธรรมดานะครับ เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท นะครับ ชนิดหนึ่งบาทแบบธรรมดา เป็นปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นะครับ ไม่ ไม่ใช่เหรียญแปลกไม่ใช่เหรียญ error coin เป็นเหรียญธรรมดาทั่วไป นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญสิบบาท นะครับเป็นเหรียญสิบบาท พระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นะครับก็แบบธรรมดา นะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญที่ระลึก วาระต่างๆนะครับ ก็แบบธรรมดานะครับไม่ใช่แบบ ราคาพิเศษ แบบไม่ใช่แบบราคาแพง นะครับ ก็แบบธรรมดาธรรมดา ในคลิปนี้ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ก็ต่อมาก็ เป็นเหรียญกาญจนาบล็อกไทย นะครับ เหรียญกาญจนาบล็อกไทยก็แบบธรรมดา ไม่ใช่พระเศียรกลับไม่ใช่พระเศียรขวาง เป็นพระเศียรตรง ธรรมดา ของกาญจนานะครับ ก็เหรียญทั้งหมดนี้ เป็นเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชนิดสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพระเศียรใหญ่ และวาระต่างๆ และก็กาญจนาบล็อกไทย ก็มี ก็ได้ติดตามจากช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ที่ทำคลิปประกาศรับซื้อ นะครับเหรียญชนิดหนึ่งบาทปีห้าหก ก็รับซื้อ ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง นะครับจากการติดตามได้ข้อมูลมา มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อ นะครับเหรียญ ชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับแบบธรรมดา แล้วก็ เหรียญสิบบาทแบบธรรมดา ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ที่ระลึกวาระต่างๆ แบบธรรมดา แล้วก็กาญจนาบล็อกไทย แบบธรรมดา นะครับ หาไม่ยาก แล้วก็หาไม่ง่าย นะครับ ถ้าไม่หาก็ไม่มี ไม่พบเจอ นะครับ ช่องที่ประกาศรับซื้อ ที่ทางเราได้พบเจอ ในคลิปวีดีโอ ของช่อง YouTube ช่องหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ยังเอ่ยชื่อช่องไม่ได้ เนื่องจากว่า ช่องสมาคม ชาแนล ยังไม่ได้เป็น พันธมิตร นะครับ ยังไม่ได้เป็นลูกค้า ในการซื้อขาย ก็เลยไม่กล้าเอ่ยชื่อ นะครับ ขอให้ ช่องของเรา ช่องสมาคม ชาแนล ได้ ทำการขาย สักรอบ สองรอบ แล้ว เราก็จะมาเป็นช่องพันธมิตร แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนความคิด ทำการซื้อขายเหรียญ นะครับ ก็จะเอ่ยชื่อช่องนั้นมาให้ เอฟ ซี ให้นักสะสมคนรุ่นใหม่ ให้คนชอบเหรียญ ได้ รับรู้ แล้วก็จะมายืนยันการันตีว่า ถ้าเขาซื้อจริง ก็จะยืนยัน ถ้าเขาซื้อไม่จริง ก็จะ ไม่ การันตี ให้เพื่อนๆไปติดตามเอาเอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ